โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับกับ minolta hi-matic 7s ตัวนี้นะ รหัสเห็นไหมเอ่ย เก้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ กล้องตัวนี้เคยส่งมาให้พี่หนึ่งทำแล้วนะครับ ถ้าใครย้อนดู คลิปช่วงเดือนตุลาคมเนาะของปีที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยถูกเปลี่ยนเจ้าของ แล้วก็ มีอาการเสียมานะครับ ก็เลยส่งมาให้กับ พี่เหน่งได้จัดการให้อีกทีเนาะก็คือ แหวนตัวเนี้ยแหวนปรับรูรับแสง อะไรพวกเนี้ยมัน มันจะไม่คลิกแบบนี้ ตอนมามันก็คือสามารถที่จะหมุนฟรีเลยนะครับ โอเคแล้วก็หูคล้องสาย ตอนมาก็จะ หักมาแบบนี้เนาะอันนี้ พี่เหน่งเปลี่ยนไปให้แล้วนะครับ อันนี้นะเปลี่ยนไปให้แล้ว โอเค อันนี้เป็น หูเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปให้ ตอนนี้ก็จัดการตัวกล้องไปแล้ว กลับมาใช้งานได้ เกือบจะทั้งหมดนะยกเว้น self timer ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับเพราะว่า มันเจออาการ สปริงล้าแล้วก็ ตัวเฟืองกลไกข้างในเนี่ย เนาะ มันมันเหมือนถูก ถูกบีบและถูกงอมานะครับในส่วนนี้นะ ในส่วนของตัวตั้งเวลาตัวหน่วงเวลาที่จะ ดันแกนชัตเตอร์นะครับ นอกนั้นก็จัดการไปให้หมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบเนาะก่อนที่จะส่งแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้กับ ทางเจ้าของนะครับ อืม อ่าทีนี้มาดูกัน พี่เหน่งจะเริ่มจาก ชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B นะ ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย เบสเปิดหมดนะครับแล้วก็จะ หรี่รูรับแสงให้ดูนะ จาก F กว้างไป F แคบ อืม รูรับแสงทำงานหมด ทุก F นะครับ อ่าเห็นไหม ทีนี้เราจะมาไล่ speed กัน มาที่ speed C โอเค ต่อไป แปดนะเห็นไหมเอ่ย สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า เห็นไหมเอ่ย อาจจะมองไม่ทันนะ อืม สองห้าศูนย์ เห็นไหม อืม แล้วก็ห้าร้อยนะครับ อืม ห้าร้อยอีกทีอ่ะ อืม โอเค ในโหมดของ manual ทำงานหมดนะ ทีนี้จะกลับมาในโหมดของ auto auto เราก็หมุน ตัว A ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ขึ้นฟิล์ม ข้างในเข็ม บอก อี วี ก็จะขยับตามปกตินะครับ แล้วเวลาเรากด โฟกัส เห็นไหม อืม รูรับแสงก็จะเปิดตาม ค่าแสง อืม แสงน้อย ก็จะเปิด กว้างขึ้น อืม โอเคนะ ถ้าแสงมาก ก็จะเปิดแคบถ้ายกขึ้นส่องสายไฟนะครับ อืม เห็นไหม speed ก็จะเร็ว อืม อืม โอเคนะ ทีนี้ตอนเปลี่ยนจาก auto เป็น manual เนี่ย ให้กดตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ กดแล้วหมุน อืม ตัวปรับก็จะหมุนทุกคลิกนะครับ อืม ตัวปรับรูรับแสงก็เหมือนกันนะ ตอนนี้หมุนทุกคลิกแล้วนะ ไม่ ไม่ได้หมุนฟรีแบบตอนที่มาเนาะ อืม โอเค ส่วน self timer ที่มันมีปัญหาก็คือเวลาเราดึงลงมาแล้วเนี่ย ขึ้นชัตเตอร์แล้วกดถ่ายเนี่ย ตัวหน่วงตัวเฟืองข้างในนะครับ สปริงมันล้านะ บางทีมันดึงแล้วมันดึงไม่ถึงนะครับ อันนี้ แก้ไม่ได้เนาะ ก็ต้องหาหาเปลี่ยนเอา หาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ ในส่วนนี้พี่เหน่งไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะ ก็เลยจริงๆถ้าไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องไปใช้มันเนาะ หรือถ้ามือพลาดไปโดนไปดึงลงมาแล้วไปโดนเนี่ย มันจะได้ยินเสียงลานนะครับ ให้ลองค่อยๆขยับ พวกเนี้ย ขยับ speed หรือรูรับแสงเนี่ย เพราะมันเหมือนโดนโดนบีบแล้วก็โดนทับมาด้วยนะ พี่หนึ่งก็เลยไม่ได้ดัดกลับ นะครับ เพราะว่ากลัวดัดกลับไปแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะหักแล้วก็งอหนักกว่าเดิมนะครับ อ่ะ ไอ เอส โอ ปรับได้ทุกคลิกนะ ปกติเลย อืม ด้านล่างก็เหมือนเดิม แหวนโฟกัส smooth เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาดูนับฟิล์ม ขึ้นฟิล์มกัน อืม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ reset ด้วยการ เปิดฝาหลัง ก็จะกลับมาที่จุดสีแดงเหมือนเดิมเนาะ อืม ตัวนี้ก็ปกตินะครับ ทุกอย่างช่อง Viewfinder มองชัดนะเข็มบอก อี วี ทำงาน ก็คือตอนแรกที่มาตั้งแต่ช่วงเดือน อ่าตุลาที่เจ้าของแรกส่งมาให้ทำเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ย ไอตัวดึง ตัวขึ้นชัตเตอร์เนี่ย มันงอ มันงอแล้วมันหักลงมาอย่างนี้นะครับ พี่หนึ่งก็เลยดัดกลับขึ้นมาให้เนาะ ก็ใช้งานได้นะครับ เป็นปกติแล้ว แล้วก็แก้ไขระยะระยะห่างของมัน เวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ย มันมันจะถูกดึงไปแล้วมันจะมีระยะของมันอยู่ในส่วนพวกนี้นะครับ ก็จัดการไว้ให้ อืมอ่ะดูชัตเตอร์ B อีกทีหนึ่งอืมเปิดหมดนะ แล้วก็จะหรี่รูรับแสงให้ดู อืมโอเคนะครับ กับอ่าเจ้าตัวนี้เนาะ hi-matic เจ็ด เอส ที่ส่งมาให้จัดการให้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนที่จะแพ็คส่ง ก็จะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบทั้งตัวกล้องเลยนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูปส่งให้กับเจ้าของดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะจัดส่งกลับนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เนาะ ไปแล้วครับ